สวัสดียามเช้าวันพุธที่ ห้า พฤศจิกายน หกแปด นะครับ เวลา เจ็ดนาฬิกานะครับ ฐานข้อมูลนะครับ เจ็ดนาฬิกานะครับ มาติดตามสภาพอากาศบริเวณประเทศไทยนะครับ รวมถึงตัวการอื่นๆที่ทำให้เกิดสภาพอากาศบริเวณประเทศไทยเรานะครับ ก็จะติดตามจากโปรแกรม Windy นะครับ บรรยายโดยกับผม Monthian Weather Xtreme เหมือนเดิมนะครับ เรามาดูนะครับ <coughs> วันนี้ประเทศไทยเรามีตัวการอะไรบ้างนะครับ ที่ทำให้เกิดสภาพอากาศ และมีผลกระทบต่อสภาพอากาศประเทศไทยเรานะครับ ดูจากภาพถ่ายเมฆจากดาวเทียมนะครับ เราก็จะเห็นนะครับจากความกดอากาศต่ำนะครับ บริเวณอ่าวเบงกอลที่เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบังกลาเทศประเทศเมียนมาไปแล้วนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือพายุนะครับ คันแมกีนะครับ ที่อยู่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นพายุไต้ฝุ่นนะครับ คันแมกีนะครับ คาดว่านะครับ เมื่อเคลื่อนตัวออกจากฟิลิปปินส์นะครับ ลงสู่ทะเลจีนใต้ ทีแรกเขาอาจจะอ่อนกำลังลงนะครับ แล้วก็ก็จะทวีกำลังแรงขึ้นนะครับ โดยภาพรวมนะครับ ดูแบนเมฆบริเวณประเทศไทยเรานะครับ ก็จะมีความกดอากาศสูงนะครับ จากประเทศจีนนะครับ ที่แผ่ลงมาทำให้นะครับทำให้ประเทศไทยเราวันเมฆ เอ ซี หนาๆนะครับ เมฆชั้นกลางนะครับ ส่วนฝนเราต้องติดตามดูนะครับ อาจจะมีฝนกำลังอ่อน ฝนเบาๆนะครับ วันลอยกระทงวันนี้นะครับ ปกติบ่อยๆครั้งนะครับ ทุกๆปีนะครับ ลอยกระทงก็จะมีฝนนะครับ เราก็ต้องติดตามดูนะครับ แต่ฝนที่เป็นลักษณะฝนฟ้าคะนองเราก็ต้องติดตามดูต่อไปนะครับ ดูนะครับ ประเทศไทยเรา ประเทศไทยตอนบนนะครับ ภาพถ่ายเมฆจากดาวเทียมเราก็จะเห็นเป็นเมฆหนาๆนะครับ แต่เป็นเมฆสีเทาๆ เป็นเมฆชั้นกลางนะครับ ไม่ใช่เมฆพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ แล้วก็ดูนะครับ เราก็ยังกล่าวถึงนะครับ ร่องมรสุมนะครับ ที่พาดจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่บริเวณอ่าวเบงกอลนะครับ ผ่านภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้ตอนบนนะครับ ก็ไปสู่พายุนะครับ ไต้ฝุ่นคันเมกินะครับ บริเวณประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ก็ต้องติดตามดูนะครับ พายุลูกนี้นะครับ ที่เราต้องกล่าวถึงนะครับ ร่องมรสุม แต่ร่องมรสุมไม่แรงนะครับ แต่เราต้องกล่าวถึงก็เพราะว่านะครับ พายุหมุนเขตร้อนหรือไต้ฝุ่นเนี่ยนะครับ ก็จะเคลื่อนตัวตามร่องมรสุมนะครับ เราก็ต้องกล่าวถึงร่องมรสุมนะครับ เพื่อให้เป็นนะครับ ทางให้พายุได้เดินได้นะครับ <coughs> เราก็ยังให้ความสำคัญ ส่วนความกดอากาศสูงนะครับ ก็แผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือประเทศไทยตอนบนนะครับ นะครับ อยู่ภายใต้ความกดอากาศสูงนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ติดตามต่อไปนะครับ ต่อไปเรามาดูจากเรดาร์ตรวจอากาศนะครับ เรดาร์ตรวจอากาศเช้านี้นะครับ นี่นะครับ กลุ่มเมฆก็จะเป็นกลุ่มฝนก็จะเป็นฝนบริเวณภาคใต้นะครับ ที่ลักษณะภาคใต้ด้านตะวันตกนะครับ เพราะเป็นลมนะครับ ลมตะวันตกนะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ เรามาดูดาวเทียมนะครับ ดาวเทียมแบบไม่เคลื่อนไหว หรือซูมดูนะครับ เนี่ยนะครับ เมฆหนาๆแบบนี้นะครับ เป็นเมฆ เอ ซี เมฆชั้นกลางหนาๆนะครับ เนี่ย อาจจะมีฝนนะครับ ฝนแต่เนี่ยนะครับฝนเป็นฝนเบาๆนะครับ เพราะว่าเรดาร์ที่เขาตรวจเขาตรวจวัดน้ำฝนที่อยู่เมฆนะครับยังไม่ใช่น้ำฝนที่ตกลงมา เพราะฉะนั้นเวลากราฟิกขึ้นนะครับ มันก็อาจจะเห็นเป็นฝนนะครับ แต่ฝนอาจจะฉ่ำๆอยู่บนท้องฟ้านะครับ ฟ้าก็จะแบบมองไม่เห็นดวงอาทิตย์ หรือมองเห็นก็จะเป็นลักษณะเป็นฮาโลเป็นทรงกลดนะครับ เนี่ยนะครับ ที่เขาแปลภาพถ่ายเมฆจากดาวเทียมนะครับ ที่เป็นสีเทาๆเนี่ยนะเป็นเมฆหนาๆเป็นเมฆ เอ ซี นะครับ ไม่ใช่เมฆพายุฝนฟ้าคะนองนะครับเนี่ยนะครับขาวๆอาจจะมีเมฆหนาๆเนี่ยโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็มีลมแรงนะครับ เพราะว่าอากาศเย็นลงมานะครับ เมฆก็จะเป็นคลื่นเนื่องจากด้านล่างลมมันแรงนะครับ เหนือแกนของลมแรงขึ้นไปก็จะเป็นเมฆชั้นกลางนะครับ ที่เราเห็นมันจะไม่เป็นสีก็ไม่ไม่จะเป็นสีเทา ไม่จะเป็นสีดำๆนะครับ เราเทียบดูกับบริเวณที่เขาไม่มีเมฆนะครับก็จะแตกต่างกัน ดูนะครับดูแบบ visible นะครับเนี่ยนะครับ แบบ visible แบบภาพถ่ายแบบ visible ก็คือเห็นเนี่ยครับเป็นเมฆหนาๆอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยเมฆเป็นปื้นหนาๆทั่วไทยนะครับ โดยเฉพาะที่ด้านบน อาจจะมีบางพื้นที่นะครับ อาจจะมีเมฆก่อตัวแต่ยังไม่ไม่ฝนก่อตัวนะครับ แต่ยังไม่นะแต่เมฆที่พวกนี้ที่เป็นหนาๆดูนะครับ เนื่องจากความกดอากาศสูงลงมานะครับ หรือเราจะดูแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นนะเป็นเมฆ ถ้าเราซูมเข้าไปก็จะเป็นเกล็ดเล็กๆนะครับ เป็นเหมือนฝูงแกะเป็นเหมือนลูกฟูกเป็นคลื่นนะครับเนี่ยนะครับภาพถ่ายเมฆจากดาวเทียมนะครับ ส่วนบริเวณถ้าบริเวณที่ไม่มีเมฆเลยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พื้นสีเขียวๆแบบนี้นะครับ ส่วนในประเทศไทยเราเขาจะมีเมฆปกคลุม ส่วนใหญ่ก็เป็นเมฆ เอ ซี เมฆชั้นกลางนะครับ เอ ซี ฐานต่ำนะครับ ความสูงก็จะประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ฟุตนะครับ เราก็ต้องดูนะครับ ส่วนกลุ่มเมฆฝนเราต้องติดตามดูนะครับ ว่าจะก่อตัวได้ไหมนะครับ เนื่องจากมีลมแรงและอากาศเย็นๆ เช้านี้เราก็จะสัมผัสได้อากาศเย็นๆนะครับ อากาศเย็นๆนะครับ เรามาดูจากเรดาร์ตรวจอากาศต่อนะครับ เรดาร์ตรวจอากาศเราก็จะเห็นนะครับ กลุ่มเมฆหนาๆนะครับดูซูมเข้าไปลึกๆเราก็เห็นลักษณะนะครับ มีเมฆหนาๆแล้วก็มีฝนก้อนเล็กๆนะครับ ที่ก่อตัวได้นะครับ เราก็ติดตามดูนะครับว่า <coughs> ช่วงสายๆนะครับ เขาจะก่อตัวได้ไหมนะครับ อากาศเย็นๆอย่างนี้นะครับ พอเราซูมดูเราก็จะเห็นว่ามีกลุ่มฝนนะกำลังอ่อนอาจจะเป็นพวก upslope ตามเทือกเขาตามอะไรที่ก่อตัว กรุงเทพมหานครเราก็จะเห็นนะเหมือนกันนะครับฉ่ำๆนะครับท้องฟ้าฉ่ำๆจากเมฆ เอ ซี นะครับ เราก็ต้องติดตามวันนี้นะครับ ก็โดยทั่วไปก็ถ้าเทียบวันก่อนก็ฝนลดลงนะครับ เนื่องจากนะครับฝนกลุ่มใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะไปซุ่มๆอยู่ที่พายุนะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับ ติดตามนะครับ การพยากรณ์การเกิดฝนนะครับ ดูนะครับ การพยากรณ์เกิดฝน อากาศส่วนใหญ่ก็จะไหลไปนะครับเนี่ยนะครับ หย่อมความกดอากาศนี้หลุดขึ้นไปนะครับ ก็จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่มาก่อตัวแถวๆนะครับทะเลอันดามันนะครับ ก็ทำให้ร่องมรสุมพาดผ่านอยู่บริเวณภาคเหนือตอนบนนะครับเนี่ยตามแนวลมพัดสอบเนี่ยนะครับภาคเหนือตอนบนนะครับภาคกลางตอนล่างนะครับ ก็พัดรวมไปนะครับ เป็นแนวลมพัดสอบยาวเข้าไปหาพายุนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับพายุ ดูนะครับแนวลมพัดสอบจากภาค จากภาคใต้นะครับภาคใต้รอยต่อแถวๆจังหวัดประจวบชุมพรนะครับผ่านไปก็ทำให้ภาคใต้มีฝนนะครับดูแนวลมพัดสอบผ่านไปหาพายุนะครับ ลมเหนือลมอะไรลมตะวันออกเฉียงเหนือก็พัดลงมาปกคลุมนะครับ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคกลางนะครับไซโคลนบริเวณเนี่ยหย่อมความกดอากาศต่ำก็จะเกาะจากนี้นะครับ ทะเลอันดามันนะครับร่องมรสุมก็จะพาดจากหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลอันดามัน ผ่านบริเวณภาคใต้นะครับ ร่องมรสุมนะครับก็ไปสู่พายุนะครับ ก็ต้องติดตามดูนะครับดูฝนวันนี้นะครับ โดยรวมนะครับก็จะเป็นฝนดูภาคเหนือนะครับภาคเหนือลักษณะเหมือนอะไรครับเป็นแนวลมพัดสอบ จากหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนตัวเข้าอ่าวเบงกอลแล้วผ่านนะครับผ่านประเทศเมียนมาผ่านบังกลาเทศนะครับ curve ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็ทำให้แนวลมพัดสอบเบียดเข้ามานะครับเบียดเข้ามาแถวภาคเหนือก็ทำให้มีฝนส่วนภาคใต้ก็ดูมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ปกคลุมนะครับก็ทำให้นี่ครับ กลุ่มฝนแน่นนะครับภาคใต้ก็ต้องติดตามนะครับช่วงที่ร่องมรสุมพัดผ่านนี่ครับตามแนวร่องมรสุม นะครับ ค่ำๆนะครับก็ภาคเหนือก็จะมีฝนได้บ้างนะครับจากแนวลมพัดสอบจากการเคลื่อนตัวส่วนภาคใต้ฝนตกหนักถึงหนักมากได้นะครับดู นะครับวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสนะครับ ก็จะเริ่มเห็นนะก็จะไปเร็วนิดนึงนะครับ วันศุกร์นะครับ ช่วงวันศุกร์คืนวันศุกร์คืนวันพฤหัสต่อเช้าวันศุกร์นะพายุ คันเมื่อกี้ก็ขึ้นฝั่งนะครับ ขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามแล้วก็เคลื่อนตัวเข้าสู่นะครับ ผลการพยากรณ์วันนี้นะครับฐานข้อมูลวันนี้เช้านี้ เจ็ดนาฬิกาเราก็ยังให้ยังมีกลุ่มฝนนะครับมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ก็จะ เคลื่อนเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แต่กลุ่มฝนเนี่ยนะครับกลุ่มฝนก็เข้าก่อนนะครับ ส่วนเติมของพายุตามมานะครับแนวขอบหน้าของพายุเนี่ยครับ มีผลกระทบ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช้าวันศุกร์แล้วนะครับส่วนภาคใต้ก็จะมีฝนจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ใต้ร่องอยู่แล้วนะครับ เช้าวันศุกร์นะครับดึกๆกลางดึกๆวันศุกร์นะครับเริ่มมีฝนนะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออกนะครับดูนะครับ เนี่ย พายุก็จะเคลื่อนตัวเข้ามาเรื่อยๆนะครับฝนก็จะเข้าปกคลุมนะครับ นี่ครับตามดูนะครับ ฝนตัวพายุเองนะครับ คาดว่านะครับที่จะเคลื่อนตัวเข้าแถวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับในช่วงประมาณเที่ยงๆนะครับเที่ยงเที่ยงแต่ขอบประเทศไทยก็ประมาณเที่ยงเที่ยงของวันศุกร์นะครับก็ต้องติดตามรายละเอียดกันต่อไปนะครับ ข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ <coughs> ถ้าวันที่มีการเกิดขึ้นจริงๆนะฐานข้อมูลอาจจะเปลี่ยนก็ดูความกดอากาศสูงหรืออากาศเย็นที่ลงมานะครับว่าจะเปลี่ยนได้ไหมนะครับ ส่วนกลุ่มฝนก็จะปกคลุมประเทศภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งภาคนะครับช่วงเที่ยงนะ ก็จะเคลื่อนตัวนะครับจากอุบลราชธานีเข้าศรีสะเกษสุรินทร์นะครับ ผ่านบุรีรัมย์มหาสารคามนะครับ <coughs> ก็จะ curve ขึ้นสูงๆนิดหน่อยนะครับฐานวันนี้ก็ขึ้นสูงๆนะ ผ่านมหาสารคามนะครับไปขอนแก่นชัยภูมินะครับเพชรบูรณ์นะครับ นะครับดูนะครับก็จะขึ้นสูงนิดนึงนะครับแล้วก็ขึ้นไป เพชรบูรณ์พิษณุโลกนะภาคเหนือนะครับก็ทำให้ประเทศไทยมีฝนทั่วๆไปเลยนะครับ ช่วงที่ขึ้นภาคเหนือภาคเหนือก็จะฝนตก หนักอยู่นะครับ นี่นะครับ ผลกระทบถึงภาคเหนือช่วงจันทร์ที่สิบก็ยังมีฝนนะครับ ก็พายุมีผลกระทบต่อสภาพอากาศประเทศไทยเราก็ตั้งแต่วันที่วันศุกร์ที่เจ็ดนะครับ ถึงวันนะครับถึงวันจันทร์ที่สิบ ครับ แม้พายุจะสลายไปแล้วนะครับก็ยังมีเศษซากทำให้ เรายังเห็นมีฝนอยู่นะครับหลังจากนั้นนะครับความกดอากาศสูงก็จะเริ่มลงมา เพราะมีพายุอีกตัวหนึ่งนะครับ ก่อตัวอยู่แถวฟิลิปปินส์นะครับแต่เคลื่อนซึ่งเขา recurve ออกไปนะครับเพราะเขาอยู่ห่าง ความกดอากาศสูงลงมาดักหน้านะครับ เราก็มาติดตามดูนะครับ นะครับ เนี่ยความกดอากาศสูงก็เริ่มลงมาเป็นระบบวันพฤหัสที่สิบสามวันศุกร์ที่สิบสี่นะครับความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะครับจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมเป็นระบบนะครับขอบหน้าของความกดอากาศสูงก็ปกคลุมถึงภาคใต้นะครับร่องมรสุมก็จะไปอยู่แถวมาเลเซียแถวเกาะสุมาตรานะครับ ก็ต้องดูนะครับประเทศไทยก็อากาศก็จะเย็นลงนะครับช่วงกลางๆเดือนนะครับ แต่เราก็ต้องติดตามเรื่องพายุนะครับช่วงนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูระบบของลมนะครับว่าลมเขาเอื้อแบบไหนนะครับ เนี่ยลมนะครับ ลมนะครับ <coughs> เช้านี้เราก็จะวิเคราะห์แค่ตัวนี้นะครับ ไซโคลนนะครับอยู่บริเวณทะเลอันดามันนะครับ ร่องมรสุมก็จะผ่านบริเวณนี้นะครับแถวจังหวัดชุมพรประจวบนะครับเป็นแนวลมพัดสอบนะครับดูนะครับแนวลมพัดสอบยาวไปถึงพายุนะครับ <coughs> ก็ต้องติดตามดูนะครับส่วนสูงขึ้นไปนะครับเก้าร้อยยี่สิบห้าเฮกโตปาสคาลนะครับเราก็จะเห็นความชัดเจนนะครับลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่พัดมานะ ความกดอากาศสูง เข้าปกคลุมประเทศไทยเรานะครับตอนบนนะครับตั้งแต่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางเลยนะครับร่องมรสุมก็จะไปอยู่แถวภาคใต้ตอนบนภาคกลางตอนล่างนะครับแถวชุมพรประจวบนะครับ ต่อไปที่ระดับ แปดร้อยห้าสิบเฮกโตปาสคาลนะครับแปดร้อยห้าสิบเฮกโตปาสคาล แนวลมพัดสอบ แนวลมพัดสอบจากร่องมรสุม บริเวณภาคใต้ตอนบนภาคกลางตอนล่างก็ชัดเจนนะครับ แต่ภาคเหนือนะครับจะมีแนวลมพัดสอบจากไซโคลนนะครับที่บริเวณประเทศเมียนมานะครับ curve อยู่นะครับอาจจะทำให้ภาคเหนือที่เขาให้พยากรณ์มีฝนภาคเหนือนะครับช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับไซโคลนบริเวณนี้นะครับ ทะเลอันดามัน ก็เป็นร่องมรสุมผ่านผ่านนะที่เมืองมะริดผ่านแถวประจวบแถวชุมพรนะครับแนวลมพัดสอบก็จะยาวไปถึงพายุนะครับนี่นะครับ curve trough ยื่นมาจากพายุนะครับ ลมมรสุมก็ยังอยู่นะครับ เหนือร่องเป็นลมตะวันออกใต้ร่องเป็นลมตะวันตกนะครับ ต่อไปดูที่ระดับ เจ็ดร้อยห้า เจ็ดร้อยเฮกโตปาสคาลนะครับเจ็ดร้อยเฮกโตปาสคาลนะครับก็จะเห็นร่องมรสุมชัดเจนนะแนวสีน้ำเงินสีฟ้านี่คือแนวของร่องนะครับร่องไม่บีบนะครับแต่ร่องไม่แหละแต่ร่องก็จะมองเห็นร่อง เนื่องจากลม ลมจะไปเลี้ยงพายุหมดนะครับ ทำให้ร่องไม่บีบมากนะครับก็ต้องดูติดตามตอนลมตอนร่องที่ ตอนที่พายุเข้ามานะครับระดับห้าร้อยเฮกโตปาสคาลแล้วก็จะเห็นนะครับเป็น curvature เป็น trough ที่ยื่นออกมาจากพายุนะครับผ่านมาปลายแหลมญวนนะครับก็ผ่านประเทศไทยเรานะครับ ส่วนบริเวณประเทศเมียนมาก็จะเริ่มเป็น cut off low นะครับ เป็น upper trough นะครับ ไปเราดูที่ระดับ สี่ร้อยเฮกโตปาสคาลนะครับ แล้วก็จะเห็นนะครับลมที่มาเลี้ยงพายุนะครับ ไซโคลนนะครับ ส่วนอื่นนะครับไซโคลนตัวอื่นก็จะลดกำลังลงไปแล้วนะครับก็เหลือแค่กำลังของพายุนะครับที่จะเหนี่ยวนำอย่างเดียวนะครับ ต่อไปที่ระดับสามร้อย สามร้อยเฮกโตปาสคาลนะครับ ลมตะวันออกพายุก็จะเป็น outflow เริ่มเป็น outflow ออก แอนตี้ไซโคลนอยู่บริเวณ เป็น high index ตัวใหญ่นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับอยู่บริเวณ <coughs> ศูนย์กลางอยู่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนแถวๆฮานอยนะครับ แล้วก็ดูนะครับ เป็นตัวบล็อกตัวหนึ่งนะบล็อกให้ลม ตะวันตกคลื่นลมตะวันตกมีการลักษณะเป็นแอนตัวเป็น wave นะครับ ต่อไปที่ระดับสองร้อยเฮกโตปาสคาลนะครับ สองร้อยเฮกโตปาสคาลพายุก็ยังเป็น outflow นะครับพายุ outflow ดูนะครับ แอนตี้ไซโคลนนะภาคใต้ก็ยัง มีกับ easterly jet อยู่นะครับปกคลุมนะครับก็ทำให้ ไม่ว่าจะเป็น westerly jet หรือ easterly jet หรือ upper trough หรือกระแสลมกรดต่างๆนะครับก็จะเป็นเหมือนรถไฟความเร็วสูงนะครับที่แต่เนื่องจากเวลาอยู่ใต้ใกล้เส้นศูนย์สูตรนะครับเขาจะกำลังลดลงเพราะว่าชั้นบรรยากาศมันอยู่สูงกว่านะครับถ้าบริเวณขั้วโลกขั้วโลกนะครับฐานได้ขั้วโลกชั้นบรรยากาศมันต่ำกว่ามันก็ทำให้เห็นได้แรงกว่าและความหนาแน่นนะครับการหนักความหนาแน่นของอากาศเย็นนะครับเขามีความหนาแน่นมากกว่านะเขาเย็นเขามีน้ำหนักมากกว่ามันก็ทำให้ นะครับทำให้เราเห็นชัดเจนกว่านะครับถ้าเราดูว่าทำไมนะครับ บริเวณ ใต้แอนตี้ไซโคลนลงมาทำไมเห็นเราบางๆนะครับ เนื่องจากชั้นบรรยากาศนะครับ ชั้นโทรโพพอส ชั้นโทรโพสเฟียร์นะครับ ที่สูงขึ้นไปแล้วอยู่ระดับสูงกว่านะครับ ถ้าเราจะเห็นเราก็ต้องสูงๆ แล้วก็ความเบาบางนะครับ ของอากาศนะครับ ความหนาแน่นของอากาศบริเวณเส้นศูนย์สูตรก็จะน้อยกว่าบริเวณขั้วโลกนะครับ ก็ทำให้การเบียดการอะไรต่างๆ มันรุนแรงน้อยกว่านะครับ แล้วก็มาดูนะ ต่อไปเรามาติดตามดูนะครับ ที่ระดับ แปดร้อยห้าสิบ เฮกโตปาสคาลนะครับ เพื่อติดตามการเคลื่อนตัวของพายุและหย่อมความกดอากาศต่ำนะ หย่อมความกดอากาศต่ำที่เราวิเคราะห์วันนี้ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวที่อยู่ทะเลอันดามันนะครับ ที่ลักษณะเป็นร่องผ่านไปหาพายุเนี่ยนะครับ มาดูนะครับ การเคลื่อนตัวของพายุนี้นะครับ ลมนะครับ <coughs> ลมบริเวณประเทศไทยเราจะสังเกตนะครับ ว่าลมมันพัดเบาลงนะครับ ที่ระดับ แปดร้อยห้าสิบ เฮกโตปาสคาล พอลมส่วนใหญ่ก็จะโดนดึงไปหาพายุหมดนะครับ เห็นนะครับ ดูนะครับ ลมก็เบา ช่วงที่พายุเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามนะครับ ระบบประเทศไทยเราก็จะอยู่ตกอยู่ภายใต้ของนะครับ ลมที่ไปเลี้ยงพายุนะครับ นะครับ มาดู sector ลมเอานะครับ ว่าลมอยู่ไหน ลมที่มาเลี้ยงพายุนะครับ ก็มีลมตะวันออกพัดเข้ามาจากมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ พัดเข้ามาเลี้ยงพายุนะครับ ดูนะครับ ขอบหน้าของพายุ คืนวันศุกร์นะครับ วันศุกร์เนี่ย คืนวันศุกร์ดูนะครับ ลมแรงเข้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่ คืนวันพฤหัสต่อเช้าวันศุกร์นะครับ ก็ดูนะครับ การเคลื่อนตัวเข้ามา เนี่ยนะครับ ศูนย์กลางนะครับ ใช้ระดับ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ เข้าจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ดูนะครับ การเคลื่อนตัว ทั้งลมทั้งฝนนะครับ ก็ต้องติดตามนะครับ ซึ่ง การเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรของ เกษตรกรนะครับ ก็ต้องวางแผนให้ดีนะครับ วางแผนรับมือ เพราะว่าอยู่ในช่วง วันศุกร์ที่ เจ็ด ถึง แปด ถึง เก้า นะครับ <coughs> สอง สาม สี่ วันนะครับ ก็ต้องติดตามดูนะครับ เพราะหลังจากพายุเคลื่อนตัวผ่านไปแล้ว ฟ้าอาจจะยังไม่เปิดนะครับ อาจจะเป็นเมฆพวกเมฆ เอ ซี หนาๆ อย่างเหมือนเหมือนวันนี้นะครับ ก็ต้องติดตามดูนะครับ ผลผลิตทางการเกษตรจะตากและแห้งไหมนะครับ ต้องติดตามดูฝนนะครับ ช่วงพายุก็เฝ้าระวัง ช่วงนี้ก็ ดูแค่พายุนะครับ ส่วนอันอื่นหลังจากพายุผ่านไปอากาศเริ่มเย็นลงนะครับ เพราะมีพายุตัวหนึ่งที่เคลื่อนไปนะครับ ลมนะครับ ช่วง วันพฤหัสที่ สิบสาม วันศุกร์ที่ สิบสี่ วันเสาร์ที่ สิบห้า นะครับ ช่วงปลายเดือนเราก็จะเห็นเรื่องของความกดอากาศสูงที่ลงมาพร้อมกับลมแรงแล้วนะครับ ก็จะเป็นฤดูหนาวระลอกใหม่นะครับ เพราะเราเห็นนะครับ <coughs> เราจะได้สัมผัสอากาศหนาวแน่นอนนะครับ เพราะว่าเส้นพันยี่สิบเริ่มลงมา เส้นพันยี่สิบก็เป็นแทนนะครับ ความกดอากาศพันยี่สิบเฮกโตปาสคาลนะครับ ก็อุณหภูมิประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ก็ติดตามดูนะครับ ช่วงกลางเดือนนะครับ วันที่ สิบสี่ สิบห้า นะครับ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลง เรามาดูนะครับ ดูข้อมูลของอุณหภูมินิดนึงนะครับ ที่อุณหภูมิ ที่ระดับผิวพื้นนะครับ เราดูนะครับ ข้อมูลยามเช้านะครับ ความแตกต่างระหว่าง อุณหภูมิบริเวณน้ำทะเลนะครับ หรือมหาสมุทรกับผิวพื้น เราก็จะเห็นว่า <coughs> อุณหภูมิน้ำทะเลหรือมหาสมุทรมันอุ่นกว่านะครับ อุ่นกว่าผิวดิน อุ่นกว่าพื้นทวีปนะครับ ดูนะครับ ชัดเจนนะครับ เช้านี้นะครับ เช้านี้เราก็จะสัมผัสอากาศเย็นๆนะครับนี่นะครับกรุงเทพมหานครก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะครับก็ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับประมาณนี้อากาศเย็นๆนะครับภาคเหนือก็เหมือนกันนะครับ ก็เช้านี้อากาศเย็นเนื่องจากความกดอากาศสูงที่ลงมานะครับเส้นพันยี่สิบเนี่ยเส้นพันยี่สิบเขาอยู่ตอนกลางของจีนเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับเส้นพันยี่สิบ ที่ผมชี้ให้ดูพันยี่สิบผมจะให้ดูตอนที่นะครับช่วงวันที่สิบสี่ที่ห้าที่เขาลงมานะครับก็ดูพายุก็จะเคลื่อนตัวเข้ามานะครับระบบของพายุช่วงนี้ก็เย็นๆนะครับช่วงที่พายุเข้ามาเราก็จะมีเหมือนอากาศก็จะอุ่นขึ้นนะครับดูนะครับสุด เพราะว่า พายุคืออากาศอุ่นนะครับอุ่นชื้นนะครับดูนะวันเสาร์นะครับ อาจจะเย็นๆลงจากที่ฝนตกนะครับก็ดูนะ แล้วก็มาติดตามช่วงช่วงครึ่งหลังหลังจากพายุผ่านไปแล้วนะครับพายุตัวนี้นะคันแมกีนะครับที่ผ่านไปแล้วนะเราดูนะครับ เนี่ยนะครับ วันพุธที่สิบสองเส้นพันยี่สิบ ยังอยู่ตรงนี้นะครับตรงกลางของจีนที่ผ่านคุนหมิงเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ ชูจิ้งเนี่ยคุนหมิงตัวนี้นะครับเราดูนะครับเขาก็จะลงมาเขาก็จะเริ่มลงมานะครับ เส้นพันยี่สิบอุณหภูมินะครับเส้นพันยี่สิบในอุณหภูมิประมาณนะครับสิบห้าองศานะครับ แล้วก็ดูนะครับ เราดูตอนเช้าๆนะครับ ตอนเช้าเนี่ยเส้นพันยี่สิบเริ่มมาเนี่ย ตรงนี้นะครับวันที่สิบสี่นี้ลงมาถึงเวียดนามตอนบนแล้วนะครับ แล้วเขาก็จะเริ่มขยับลงมาเรื่อยๆนะครับ ดูเช้านะครับ เช้าๆเพราะยังไม่มี ความร้อนรบกวนนะครับ เช้าวันที่สิบห้าเนี่ยนะครับ ให้ดูเช้าวันที่สิบห้านะครับเส้นพันยี่สิบมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เนี่ยแตะแถวลาวนะครับก็โอกาสที่จะใกล้ๆบ้านเรานะครับ จะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นนะครับอยู่วันที่สิบหกนะครับ ทางอุตุเขาจะใช้เส้นความกดอากาศพันยี่สิบนะครับตัวแทนมันเป็นความกดอากาศมาตรฐานที่ใช้สำหรับอุณหภูมิมาตรฐานสิบห้าองศานะครับ เนี่ยนะครับ หลังจากนั้นก็จะอุ่นๆขึ้นนะครับก็จะลงมาช่วง เย็นๆสุดก็จะช่วงวันที่สิบห้านะครับ ก็ต้องติดตามนะครับติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดครับช่วงนี้รวมถึงติดตามพายุนะครับพายุหมุนเขตร้อนนะครับ นะครับของวันนี้นะครับเมฆหนาๆวันนี้นะครับก็มีลมเย็นๆนะอากาศอากาศเย็นๆเมฆหนาๆนะครับอาจจะมองไม่เห็นพระอาทิตย์นะครับ จะเป็นเมฆหนาๆดูภาพถ่ายเมฆจากดาวเทียมเราก็จะเห็นชัดเจนนะครับ นะครับก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับทุกท่านก็ดูแลสุขภาพนะครับถ้าคลิปที่ผมทำนะครับพอมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ